ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ยังไงลองดูสิน้องจะเอาตัวรอดมาจากหลุมตอนยังเอ้า
โอ้ยกลับมาเลยว่ะ พักก่อน
เอ้าเหรอ
อืม
เอามาแบบมารักษาก่อน
ใช่
แล้วกลับไปใหม่ มาวางแผนกันใหม่ก่อน เพราะเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัว ที่ไหนนี่
เอ้า
ทำไมเป็นเตียงแบบเนี้ย
ทำไมเหมือนอาวุธลับถังซานเนี่ยด้านหลัง
หรือที่น้องตกลงมาเมื่อกี้เป็นเมืองนี้
ติดในเมืองในมายาปะเนี่ย
เออนั่นน่ะดิ
เออ
เอ้าไม่ใช่
นั่นไงอยู่สำนักถังนั่นนี่
เอ้าเหรอ
ติดในมายาแน่เลยไม่ได้กลับมาหรอกฉันว่า
ดำดิ่งอยู่ในมายาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
สิ่งที่น้องอยากสมหวังก็คืองานแต่งงานไง
เอ้า
น้องอาจจะคิดว่ายังแบบคิดถึงสิ่งที่อยากทำที่สุดในช่วงเวลาที่ใกล้ตายป่ะ
ดีจัง
เออ
ว้าว โอ้โห ดีจังเลย
ดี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 
น่ายินดี น่ายินดี
แก้มแดง
ผู้อาวุโส เซียงเซียง
หงจิน หลายปีมานี้เจ้ารักษาสัญญาปกป้องเซียงเซียงมาโดยตลอด และเซียงเซียงเองก็มีใจให้กับเจ้า ตอนนี้ข้าจะมอบหลานรักที่แสนงดงามและมีค่าให้เจ้า
อ้าวกลายเป็นดองกับพี่ถังซานแล้วนะเพราะว่าอันนี้ถือเป็นแบบปูเล็กอะปูเล็กที่ทางถังซาน
ตระกูลเดียวกันนะ
เซียงเซียง ขอบคุณผู้อาวุโส
ความปรารถนาในห้วงแบบจิตสำนึกของเขาเนาะ
ใช่ สุดท้ายอ่ะ
อาวุโสวางใจได้ จากนี้ไปข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเซียงเซียง อยู่ไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม
<chuckles>
ข้าจะคิดได้ก็ได้ว่าใกล้จะตายแล้วข้าจะปกป้อง
ผู้อาวุโส
สติขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
คือท่านปู่
ไหน
ด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วย เป็นเรื่องน่ายินดีด้วยนะ เหมาะสมกันดีนะ
ดีด้วยนะ
มันก็ไปสำนักตอน อ๋อ สิ่งที่อยากให้แบบกลับมาเงี้ยให้สมหวังเงี้ยเหรอสำนักกลับมาเหมือนเดิม อะไรเงี้ย
พ่อ
อยู่แบบ
ปู่
สงบสุข ต้องดูแขนว่าปู่มีแขนคืนไหม
ท่านปู่เจี้ยนท่านปู่กูโถ
มี
อีกด้านหนึ่งอ่ะ ด้านนี้ด้านซ้ายนี่
ที่ของขวัญวันเกิดของเจ้า
เจเด
ได้ของขวัญวันเกิด
ขอบคุณค่ะท่านพ่อ
หลานรักนี่ก็ของเจ้า
นี่ไงมีแขน
อาจจะเป็นแบบ
ขอบคุณท่านปู่ทั้งสอง
อยากกลับไปเหมือนเดิม ไหน
เค้กก้อนโต
สุขสันต์วันเกิดนะหลงหลง
ทุกอย่างคือแบบสิ่งที่มันแบบมีความสุข
ใช่ที่ต้องการอะเนาะที่เหมือนที่น้องต้องการอะ
ไหนแค่ดูซิว่าจะตัดเค้กนี้ยังไง
หลงหลง
พวกเขาต้องทรมานมากนะ
<laughs>
พวกเขาถูกพิษฝังลึกแล้วสติก็ใกล้จะถูกกลืนกินทั้งหมด
บัดซบ ตอนนี้ข้าทำอะไรไม่ได้เลย
พวกเราต้องเชื่อมั่นในพวกเขา
เสียงมีเจ้าอยู่เคียงข้างข้ามีความสุขมากเลย
พวกเราจะมีความสุขตลอดไป จะเป็นอะไรไป
ไม่มีอะไร แต่ว่าชีวิตในตอนนี้สงบสุขเกินไป มักทำให้ข้ารู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องจริงอีกอย่างนะเหมือนกับว่าข้าหลงลืมอะไรไป
เจ้าอย่าคิดมากเลยที่เป็นอยู่ตอนนี้
ภาพมารยาทำให้มีความสุขเนี่ยไม่เอะใจว่านั่นนี่
จะพูดถูก
แล้วก็กลืนกินไป จนนิรันดร์
หลงหลงเรากลับบ้านกันเถอะ
เจ้าอ้วนเรากลับบ้านกันเถอะ นี่ เราไปกันเถอะ ข้าลืมอะไรไป
คิดไม่ออก เกิดอะไรขึ้น
หลงหลงเลิกคิดได้แล้ว
ลืมอะไรกันแน่ รีบนึกให้ออกเร็วเข้า
เร็วรีบนึก
จักรวรรดิวิญญาณยุทธไงต้องไปปราบปะ
รีบนึก
จักรวรรดิวิญญาณยุทธ
เช
แขนขวาของท่านปู่เจี้ยน ที่แท้ทุกอย่างนี้คือภาพลวงตา
ภาพลวงตาแบบ เหมือนกับภาพลวงตาที่ดูดีมากอ่ะ
ใช่
สมหวังหมดอ่ะ อู้
ข้าต้องออกไปจากที่นี่ อย่าไปนะ
อยู่กับข้าต่อได้ไหม
คนที่ข้ารักคือเจ้าเสมอแต่ตอนนี้ข้าจำเป็นต้องไป
เสียงข้าตั้งตารอในโลกความจริงพวกเราจะได้คบกันเร็วๆแต่ว่าตอนนี้ข้าหนีไม่ได้นี่คือการต่อสู้ที่ต้องทำให้สำเร็จ
มาแล้วกลับมาแล้วสติ
ถึงแม้พวกเจ้าทำลายทักษะวิญญาณที่8ของข้าได้แล้วแต่ว่ายังไม่พอหรอก
โอ้ ไม่ยอมให้ออกไปว่ะ
นี่ไง
เอานี่เอามาแล้ว
ถึงตอนอวสานแล้วสินะ
เจ้าอ้วน
หลงหลง
หลงหลง กระตุ้นพลังอัคคีพญาหงส์ทั้งหมดของข้าถึงจะมีโอกาสชนะ
ข้าจัดการให้ เจ้าสมบัติผันแปรเป็นแก้ว
โอ้
หนึ่งเรียกแรง สองเรียกเร็ว สามเรียกวิญญาณ
โอ้
สี่เรียกป้องกัน
ทุ่มสุดกำลังแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้
ห้าเรียกโจมตี หกเรียกเพิ่มพูน เจ็ดเรียก กายแท้ เก้าสมบัติ
อุ้ย
โอ้กายแท้เลยว่ะ
โอ้โห แปลออกแล้วอู้ยังสวย
อันนี้คือร่างแท้จริงอ่ะ
ใช่ใช่ นี่หลงหลงช่วยด้วยไงเพิ่มพลัง
สู้
พลังเลยถึงเนาะเลยสามารถทำได้
ชน เป็นไงไข่แตก
พวกเจ้ามีพลังเพียงน้อยนิด
เอ้า
เอ้า
โหระเบิดตัวเองเหรอ ระเบิดตัวเองว่ะ เหรออะไรวะน่ะ
พญาหงส์ ทลายเมฆา
ระเบิดตัวเอง ระเบิดไปด้วยกันเลยก็แล้วกัน
เทียบกับความเจ็บปวดแล้ว เรื่องที่งดงามจิตใจจะสับสนได้ง่ายกว่าดีที่พวกเขารู้สึกตัวได้ทันเวลาและทำลายภาพลวงตาได้เอาชนะข้อจำกัดร่างกายได้อีกด้วย
ผ่านแล้ววะ
โอเค นึกว่าจะ ขีดตอนแรกนึกว่ามันแบบจะกัดก่อนหัวใจอะไรอย่างเงี้ยไอพิษอะยังกลับมาได้อยู่
อุ้ย
นิ่งหลงหลงค่าความสำเร็จการทดสอบที่5ของเทพสมุทรเพิ่มขึ้นถึง75จาก100มาหงจินผ่านการทดสอบที่5ของเทพสมุทรพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น
โอ้78 หน้ามอมเลย โอเค ผ่านแล้วตามนี้
จดหมาย นี่มันจดหมายสงสาร
ปัจจุบันนักเรียนของโรงเรียนลดลงทุกปี เราอาจารย์ที่เก่งกาจก็หายากมากยิ่งขึ้น
เฮ้ย จักรวรรดิวิญญาณยุทธครอบครองพลังของวิญญาจารย์เกือบ7ส่วนทั่วดินแดน
โอ้ต้องมาเดียวคนนี้
ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
3คนนี้
ไม่กี่วันก่อนมุขนายกทองคำขาวสาลัสส่งข่าวมาสั่งให้พวกเรากลับไปให้เร็วที่สุด
กลับไปเลยถึงแม้เราจะมาจากสำนักวิญญาณยุทธแต่อย่างน้อยก็แยกแยะชั่วนี้ได้จักรวรรดิวิญญาณยุทธก่อกรรมทำชั่วไม่หยุดหย่อนยังคิดจะให้พวกเรากลับไปทำชั่วด้วยอีก หันไปเถอะ
พวกเราถ่วงเวลาครั้งแล้วครั้งเล่าข้าเกรงว่าซาลัสคงรู้สาเหตุตั้งนานแล้วตอนนี้แค่ส่งจดหมายมาข่มขวัญ ถ้าในอนาคตใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างก่อจราจรในโรงเรียน ตระกูลราชาเทียนโตถึงขั้นลามไปจักรวรรดิ
เราก็สู้กับพวกเขาให้ถึงที่สุด
เราสามารถปกป้องตัวเองได้แต่เรานักเรียนล่ะ ประชาชนในจักรวรรดิล่ะ
ศัตรูได้เปรียบเรื่องจำนวนดึงดันต่อต้านก็ไม่ใช่ทางแก้เราจำเป็นต้องคิดแผนต้านศัตรูที่เหมาะสมกว่านี้
นี่ พี่มาดิวให้
เจรจา
คารวะอาจารย์ทั้งสาม
ฉินหมิง
อาจารย์ฉิน
ฉินหมิงมาไม่ได้บอกกล่าวโปรดอภัยด้วย
ถึงแม้เจ้าจะออกจากโรงเรียนไปแล้วแต่ก็ยังเป็นสหายของพวกเราอยู่ดี
มาดีลงานว่ะพี่
ถังซาน ต่อจากนี้เจ้าจะรับมือยังไง
เอาแล้วใครอะถามไหนเนี่ย
ถังซานก็ต้องผ่านอันนี้ด้วยไง ผ่านทุกเสาอะถังซานอะ
อ๋อ
ข้าถังซานผู้อาวุโสโปรดชี้แนะ
เข็มขัดโดเรมอน
โย่ กายล่างอย่างเท่ว่ะ
ทักษะวิวัฒนาแห่งเขตแดนเทพสังหาร นรกซิวหลัว
เขาว่าปิดจ็อบไวอยู่นะถังซานเขาว่าน่าจะปิดจ็อบตรงนี้ไวอยู่
อย่ามาส่งเสี่ยวอูไปเตะนะ
ไม่
แต่วิญญาณที่9อ่ะที
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเหมือนน้องเจตสกีเลยอ่ะ
เต้นลีลา
อากายทมินสกัดเวหา
โอ้ ฮะ ว้า
เออ
ว้าทะลุ แตก แตกละ
ผู้อาวุโสพวกเราเอาเปรียบแล้ว ถึงจะเป็นแค่กลีบของดอกหอมอมตะ แต่ยังคุมพิษทุกอย่างได้อยู่ดี
อ๋อ
เอ้าปิดจ็อบแล้วเหรอ
ถึงแม้จะเหนือความคาดหมายแต่ก็น่าจะเกิดขึ้นได้
เพราะกลีบ กลีบอะไรนั่นแหละมันคุมพิษทุกอย่างได้
เคยเห็นใครจิตใจเด็ดเดี่ยวขนาดนั้นแถมยังเชี่ยวชาญเรื่องพิษเท่าเขาสมกับเป็นผู้สืบทอดที่ท่านเทพสมุทรเลือก จบผ่านด่านแล้ว
ถึง2 นาทีไหมเมื่อกี้ <laughs> ปิดจอไปว่าทีแรกอะคิดว่าช่วงหลังนี่คือแบบนานกว่านี้
ขอบคุณผู้อาวุโส
เรียบร้อย ถังซานได้ใช้พลังสักนิดหนึ่งเนี่ย
ยัง
ถังซาน
เกียรเต้นลีลา
ศักยภาพของเจ้าเกินคาด มิน่าถึงผ่านด่านมาอย่างต่อเนื่องในเมื่อท่านเทพสมุทรเลือกเจ้าเป็นผู้สืบทอด ภายภาคหน้า หวังว่าเจ้าจะสามารถตื่นตัวเหมือนเมื่อครู่เพื่อปกป้องเกาะเทพสมุทรได้ เจ้าทำได้หรือไม่
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจข้าจะทุ่มเทสุดความสามารถปกป้องเกาะเทพสมุทร
ข้าก็จะทำหน้าที่ผู้สืบทอดผู้ทำพิธีให้ดีที่สุด พวกเราก็ผู้สืบทอดเช่นกัน
น่าจะมาอยู่นี่ทั้งหมดนะทั้งนั้นนะ
ร้องไห้จริง
พวกเจ้าไปเถอะ
วัยเกษียณไงมาอยู่พักผ่อนที่
อันนี้เสาที่4 3หรือ4วะ
เด็กกลุ่มนี้อนาคต
4แล้ว
ความหวังใหม่มาสู่เกาะเทพสมุทรแน่นอน
ความหวังใหม่
ใช่
สุดยอดคนรุ่นใหม่